นี่แหละครับ เอาไปเลยเดินไปดูที่สูงๆดูวิวสูงๆหน่อย เห็นไหมตรงนี้จะเห็นไหม โอ้นี่ อันนี้เป็นหาดกะตะน้อยปกติคนจะเยอะมากช่วงที่ไม่มีโควิด แต่ตอนนี้ เขากลัวโควิดกัน ก็เลย ไม่มีนักท่องเที่ยวเลย ฝั่งข้างบนนี้ก็เป็น บ้านเป็นโรงแรมนะเป็นโรงแรม ฝั่งนี้เป็นโรงแรม วิวสวยมากเลยตรงนี้ โน่นโครงการที่ลุงทำโน่นโครงการนี้ ทำอยู่2 ปีโครงการนี้ แพงมาก ค่าเช่าห้อง ต่อคืน ขั้นต่ำ 20,000 20,000 ถึง 50,000 ประมาณนี้ครับ ช่วงนี้อาจจะลดลง ไม่แน่ใจ เพราะเราเป็นผู้สร้างแต่คือเราไม่ได้เป็นเจ้าของ ที่นี่กะตะน้อยครับเพื่อนๆกะตะน้อย หาดกะตะน้อย บรรยากาศ เงียบสงบ เมื่อก่อนหาดกะตะน้อยเนี่ยเป็นที่อาบแดด เมื่อประมาณสัก30 ปีก่อนน่ะ ลงมาอยู่ฝั่งเนี้ย มันจะมีผู้หญิงผู้ชายแก้ผ้าอาบแดดอยู่ ฝั่งโน้นก็แก้ผ้านะฝั่งโน้นอ่ะ เนี่ยฝั่งเนี้ยเมื่อก่อนคนไม่เยอะ นักท่องเที่ยวไม่เยอะเขา จะมาสัมผัสธรรมชาติแท้ๆจริงๆก็เปลือยกายหมดเลยเมื่อก่อนอ่ะ แต่ก็หลบๆไปแหละ <laughs> ถ้าเจ้าหน้าที่เห็นเขาก็จะห้ามจะจับประมาณนี้ โน่นถัดไปอีกหน่อยถัดไปโน่นตรงโน่นนู่น เขาก็จะไปอาบแดดแถวโน่นแหละเปลือยกายอาบแดด แก้หมดเลยประมาณ <laughs> ไม่เหลืออะไรเลยอ่ะนี่มุมโน้นนะมุมโน้น นี่มีข้างบนมีบ้านอยู่นั่นนะ มีข้างบนมีบ้านอยู่แล้วก็มาข้างล่างจะมีหาดเล็กๆตรงนั้นก็เป็นที่เปลือยกายอยู่เหมือนกัน ลงไปตกปลาไปตามโขดหินเดินไปเดินไปแล้วก็จะเจอ เราก็หลบ คลื่นสวย มาเรื่อยๆ คลื่น